ขออนุญาตถามคุณเก่งนิดนึงอะค่ะ มันมี Facebook ของคุณเก่งที่มีพฤติการขับรถเฉี่ยวชนบุคคลอื่นๆ
คือต้องบอกอย่างนี้นะครับว่า ผมขับถูกกฎจราจรทุกครั้ง
ค่ะ
ที่อยู่ในคลิปไอ้ที่อยู่ที่ภาพที่คุณเห็นผมถูกกฎ
ก็แปลว่า Facebook นั่นคือ Facebook ของคุณเก่งจริง
ใช่ครับผมแต่คำพูดหรืออะไรนี่อาจจะมีตกแต่งได้ผมไม่แน่ใจ แต่ผมขับรถถูกกฎจราจรแล้วก็ทางตำรวจทางประกันยืนยันว่าผมถูกทุกครั้ง
อืม
ครับผม
หลังจากนี้จะมีการปรับเรื่องของวิธีการขับรถไหมครับ
ผมปรับอยู่แล้วครับผมเพราะผมโดนยึดใบอนุญาตนี่
เหรอ
ครับผม
ท่านผู้จัดการบอกให้ยึด
ยึดแล้วครับ
หกสิบวันนะ
หกสิบวันครับ
ไม่ได้วัน ซึ่งตรงเนี้ยผมผมฟังว่าสื่อมวลชนนะ ท่านคงไม่ต้องตอบครับ ยังไม่จบยังยังต้องฟ้องศาลอยู่แต่ว่าของทางเนี้ยนะ อ่าก็ก็สรุปแล้วข้อที่สอบตรวจสอบข้อเท็จจริงนะพยานหลักฐานมันก็ได้ชัดเจนอย่างนี้แล้วนะไม่ได้ชัดเจนอย่างนี้ก็คือต้องดำเนินคดีกับคุณปี้เขาในความผิดฐาน แซงรถที่ครับฐานนะสี่ร้อยถึงพันบาทนะก็เพื่อคดีเนี้ยเพื่อให้เป็นตัวอย่าง นะครับเพื่อให้เป็นตัวอย่างให้เห็นภาพว่าเนี่ยสื่อมวลชนประชาชนสังคมให้ความสนใจ นะครับก็จะเปรียบเทียบปรับในอัตราสูงสุดคือ หนึ่งพัน บาท
แล้วส่วนของคุณเก่งนี่โดนข้อหาอะไรบ้างคะ
นะ อ่าเพราะฉะนั้น เปรียบเทียบปรับ หนึ่งพัน บาทนะก็ถามแล้วยอมไหมเขาบอกยอมเสียค่าปรับ นะก็พันบาทนะครับอันนี้ของคุณคุณตี้ก็จะจบไป นะก็ยอมเสียค่าปรับในอัตราสูงสุด คือ หนึ่งพัน บาท ส่วนของเก่งเนี่ยคดีเก่าก็คือเรื่องของอะไร ข้อหาอะไร ขับรถไม่คำนึงถึงความปลอดภัยใช่ไหมอ่านั่นคือมีโทษจำและปรับนะนั่นคือข้อเดิมนะครับแล้วที่ให้พิสูจน์ภาพเพิ่มเติมเนี่ย มันก็ได้เพียงข้อทำให้เสียทรัพย์ตัดไปแล้วว่าไม่ติดใจกันจริงๆทำให้เสียทรัพย์มีโทษสูงกว่า นะครับแต่ต่างฝ่ายต่างไม่ติดใจในเรื่องทำให้เสียทรัพย์เพราะมันมีประเด็นนิดนึงอ่ะตอนภาพภาพท่านเห็นน่ะนะ ว่าทางนี้ก็ขยับรถไป ลูกชนตามที่เก่งเขาพูดนี่แหละ
ครับ
ขออนุญาตถามคุณเก่งนิดนึงอะค่ะ อย่างที่คุณเก่งยอมรับไปว่า Facebook ที่เคยเฉี่ยวชนเมื่อผ่านๆมาเป็นของตัวเองจริง พฤติกรรมที่เคยเฉี่ยวชนเล็กน้อยและถูกทุกครั้งมันทำให้เรามีพฤติกรรมเลยเถิดมาจนถึงขั้นถึงครั้งนี้ไหมคะ เกี่ยวกันไหมคะ
ไม่ครับผมเพราะว่ามัน คือคนเราอะครับ เราขับรถเราก็คำนึงถึงความปลอดภัยของเราและคนอื่น ใช่ไหมครับแต่เวลาเราทำถูกกฎจราจร เราขับรถตามตามเขามาอยู่ดีๆเขามาขับปาดแซงปุ๊บ ถ้าเราเบรกไม่ทันมันก็จะเป็นอย่างนั้นนะครับ
อื
แต่ก็อย่างที่บอกไงถ้าเราพยายามนะคืออย่างเงี้ยคือถ้าเราให้ทางพยายามให้ทางให้ ให้มีน้ำใจเนี่ย
ครับ
นะปัญหาเนี่ยจะลดลง นะผู้การเชื่อนะ
เชื่อครับผม
ก็สุดท้ายอีกคำถามอีกอีกข้อหาหนึ่งที่ที่พูดไปก็เรื่องของการทำให้ผู้อื่นได้รับอันตราย
เอาชีวิต
แก่จิตใจ ไม่ถึงขั้นพยายามฆ่านะก็เป็นลหุโทษนะจำคุกไม่เกินหนึ่งเดือนปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่นบาทนะเพราะฉะนั้นจะต้องแจ้งข้อหาเก่งเพิ่มอีกหนึ่งข้อหา
ขวาหน่อยครับ